กระรอกไม่ยิ้มไม่พูดหน้าบึ้งหน้าบูดไม่เบิกไม่บาน
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย กระรอกหน้าบึ้งกับผึ้งเบิกบาน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือคำคล้องจองนะคะ โดยคุณตุ๊กปองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้ากระรอกนะคะ ที่มันหน้าบึ้งตลอดเวลา และเพื่อนๆก็พยายามทำให้มันหายหน้าบึ้ง เราไปติดตามกันนะคะว่ากระรอกจะหายหรือเปล่าค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้แต่งโดยตุ๊กปองค่ะ เป็นหนังสือคำคล้องจอง ครั้งหนึ่งในป่าไกลๆสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แจ่มใสเบิกบาน กบไก่กวางเดินกะลาแมวชวนเพื่อนมารีรีข้าวสารโอ้ตรงนี้มีการสอดแทรกด้วยนะคะว่าการเล่นรีรีข้าวสารหรือว่าการเดินกะลาคืออะไรค่ะ กระจิบกระจอกเจ้าเจียวเล่นกระต่ายขาเดียวกับนกหัวขวาน บุ๋งบุ๋งกุ้งหอยปูปลาเล่นมอญซ่อนผ้าล้มลุกคลุกคลาน ใครกำลังเล่นมอญซ่อนผ้ากันนะโอ้ตรงนี้มีผ้าจริงๆด้วยล่ะค่ะ เต่าทองแมลงปอผึ้งน้อยโยนหัวก้อยสนุกสนาน กระรอกไม่ยิ้มไม่พูดหน้าบึ้งหน้าบูดไม่เบิกไม่บาน แล้วเรื่องนะคะก็ดำเนินต่อไปค่ะ เพื่อนๆพยายามหาทางให้เจ้ากระรอกยิ้มนะคะ ก็มาคิดกันค่ะ เจ้าหมีนะคะก็มาเต้นบัลเล่ต์เจ้ากระรอกก็ยังรำคาญอยู่ค่ะ กบมาทำหน้าลิง ตีกลองตีฉิงกระรอกก็รำคาญ เพื่อนๆนกหัวขวานก็มาร้อง ก็มาอ่านหนังสือตลกๆ หรือกระต่ายมาตีลังกา ก็ยังไม่ยิ้มเลยนะคะ เจ้ากระรอกตัวนี้ คราวนี้ผึ้งน้อยหึ่งหั่งหึ่งหั่งส่งเสียงดังดังหึ่งหั่งกังวาน เจ้าผึ้งจะทำยังไงนะ เจ้าผึ้งก็มาตอมหูตอมพุงค่ะ จนกระรอกหัวร่อฟันหลอตาหวานเลย เพื่อนเพื่อนเอิกอากปากหวอยอุ๊ยตายฟันหลอทั้งนั้นทั้งนั้น โอ้เพื่อนๆก็ฟันหลอเหมือนกันนะ คราวนี้นะคะกระรอกก็เลยไม่น่าบึ้งแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนพึ่งพึ่งเบิกบานเบิกบานค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เจ้ากระรอกตัวนี้ในที่สุดก็ยิ้มได้แล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ